สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอชิตานะคะ อันนี้อชิตานะคะ ไม่ใช่คู่แฝดลีน่าจังจันจาแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน ไปตัดผมมาใหม่นะคะไปตัดผมมาใหม่แล้วก็ยังหน้าตัวเองยังแปลกๆอยู่นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่อชิตาตัดผมนะคะ ก็เลยมาเที่ยวที่ตรอกแคมคุกนะคะ นี่นะคะ ตรอกแคมคุกนะคะ ก็เป็นคุกเก่านะคะ ทุกคนอยู่ที่สกลนครนะคะ เป็นคุกเก่านะคะ ก็เขามีกิจกรรมนะคะเขามีงานวันที่5ถึง7สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามอชิตามาค่ะ ตรงนี้ก็คือทางเข้านะคะ เขาบอกว่าหนังแคมคุกนะคะ มันก็จะมีเป็นหนังกางแปลงด้วยนะคะ ทุกคน ก็อยู่ข้างกำแพงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะฉายกี่โมง แต่ตอนนี้จะพาไปเดินที่ตรอกแคมคุกก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือตรอกแคมคุกนะคะ ไปดูค่ะ อันนี้บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ มันก็จะแบบเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปนะคะ เรือนจำเรือนใจนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นงานปั้นเนาะประติมากรรม ร้านกาแฟหอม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 มาก <laughs> นี่คืออะไร
ขนมอะไรคะ ขนมไฮยากิ
ฮายากิ อ๋อ ไม่รู้จัก มันทำจากอะไร มันคืออะไรอ่ะ
เป็นเหมือนขนมแพนเค้กอะค่ะ
อ๋อ ฮายากินะคะ คือขนมฮายากินะคะ
แต่ปกติเวลาเขาทำกันก็จะทำตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
มีไส้ตรงกลางอะค่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้หนูสั่งตัวเล็กมาขาย
อ๋อ มันเป็นรูปปลา
ใช่ค่ะ เป็นรูปปลา
อ๋อ แล้วก็มีไส้
ใช่
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นขนมจีนเรนู น้ำนัวใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ มีกะปิปลาร้าค่ะ
<laughs> มีกะปิปลาร้าค่ะ ขายประจำเลยใช่ไหมคะ
ขายเป็นออนไลน์แล้วก็วันนี้ก็คือพิเศษค่ะ ก็มาต้มให้ทาน
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นเส้น มีเส้น มีน้ำกะปิ น้ำปลาร้า
ค่ะ
เราเลือกได้ น้ำนัว
อ
ใช่ค่ะ เส้นืเราเอาไปต้มให้สุก
ม
น้ำนัวเราก็ฉีกถุงฟอยล์แล้วก็เติมน้ำอุ่นให้เต็มฟอยล์
อ๋อ
ก็ทานได้เลยมีพริกเปียก
อ๋อ
ถ้าอยากให้แซ่บก็เติมได้หมด น้ำตาล น้ำปลาพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเติมเพิ่มได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะเป็นชุดสำเร็จมีขาย
ผักก็ มีขายชุดละ 35 บาท
อ๋อ
3 ห่อร้อยแล้วก็เส้นอย่างเดียวก็มีค่ะ
อ๋อ
29 บาท
อ๋อ
4 ห่อร้อยค่ะ เส้นอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้มีน้ำด้วย เลือกได้ว่ากะปิหรือปลาร้าค่ะ
ค่ะ อ้าวไหนถ้าจะซื้อต้องไปซื้อที่ไหนอะลองหน่อยเนาะ
ซื้อในเพจขนมจีนนัวเรนูนครนะคะ หรือว่าเข้าไปใน Shopee ก็ได้ค่ะ search คำว่าขนมจีนนัวเรนูนครค่ะ ก็จะมีทั้งส่วนลดเลยใน Shopee แต่ถ้าในเพจ Facebook ก็ติดตามได้เลยค่ะ ขนมจีนเรนูค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุกนะคะ นั่นคือกำแพงคุกนะ มีรั้วลวดหนามอยู่ข้างบนด้วย ไป ตรงนี้ก็จะมีร้านตัดผมนะคะ นี่ใครจะมาตัดผมก็นี่นะคะ ข้างกำแพง แล้วก็มีกราฟฟิตี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขากำลังวาดอยู่นะคะทุกคน อันนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆเนาะ คาดว่าน่าจะถ้าวาดเสร็จหมดทุกแผงของกำแพงคุกนะคะ น่าจะสวยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาปีหน้าเนาะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมใหม่นะคะ ว่าเขาวาดอะไรไปถึงไหนนะคะทุกคน มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ <laughs> น่ารักจ้ะ อันนี้เป็นก้านมะพร้าว มีนก มีปลา ข้าวสังเต ข้าวผัดโบราณ อ๋อ ข้าวซังเตคือข้าวผัดโบราณ <laughs>
ท่านใดจะเต้นหน้าเวทีดูลายมือฟรีนะครับ ดูให้คนแรกเลยนะครับ
นี่นะคะ มีแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูป
กระเป๋าเราลดราคาจากใบละ 3,000 เหลือ 100 บาทนะครับ
โอ้โห กระเป๋าใบละ 3,000 ลดเหลือ 100 บาท
อันนี้ขายแค่ 500 บาทของนอกแท้นะครับ งานนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ เราต้องเจอกันใหม่คราวหน้าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ฟังพี่สันบรรเลงนะครับ
โอ้ นี่แหละฟาร์มแมรี่
นี่ฟาร์มมะลิมันมี
อันนี้เป็นถ่ายรูปนักโทษ สกลจังสั้น นี่นะคะ ถ่ายรูปนักโทษนะคะ <laughs> มีโมบาย
750 5 ชิ้น ใช่ไหมครับพี่ โอ้ย 124 บาท เอา 110 บาทดิ
ย้อนกลับสุดซอยแล้ว สุดซอยแล้ว ไปข้างนี้ไปอีกทาง กิจกรรมวาดภาพ กุญแจ
บัวกลาง คนนอนเฝ้าอยู่ ผมมาอันนี้เยอะ เออ อันนี้10 ไม้
ล่าสุดหน้ากลมแล้วหนึ่ง
แฟนคลับพี่สันมาเยอะมากครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นครับ พี่สันสอนตั้งแต่พ่อจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ดนตรีกีฬาไม่เคยทำให้คนแก่ มาดูดิคนอายุ 72 เล่นกีตาร์ดีกว่าเราอีก เพลงรุ่นนี้ไม่มีใครเล่นได้อีกแล้วนะครับ เพราะคนเหล่านั้นล้มหายตายจากไปหมดแล้วครับเหลือคงกระพันชาตรีอยู่คนเดียวนี่แหละ เราต่อวีซ่าไว้จนถึง 99 ปี ค่อยอกหัก
พิซซ่าเวียดนามค่ะ ว้าว
ยังไม่บอกค่ะ ธรรมดา
น่าลองน่าลอง
เออนั่นเอง
อันนี้เขาทำแค่ธรรมดาก่อนตัวนี้
เป็นธรรมดา
นี่นะคะเวียดพิซซ่าเวียดนาม
เดี๋ยวทำอย่างนี้
ยื่ นมือถือไปใกล้ๆแล้วเกิดระเบิด
เออ
ไม่ได้ใส่ชีสตัวนี้ค่ะ ใส่ชีส
อืม มีหมูยอ มีปูอัด มีไส้กรอก มีหมูสับ มีต้นหอม ก็เป็น step step อะนะ ใส่ต้นหอม ใส่หมูสับ แล้วก็ไปเอาอันนั้นขึ้นลงไปนะ ใส่ชีสตามด้วยไส้กรอก ปูอัด แล้วก็ปูอัด แล้วก็หมูยอ เนื้อเขาเรียกนะไส้แน่นมากเลย นี่ซอสพริก
อีก2 แผ่นถึงคิวครับ
ซอสมะเขือเทศ
จะกินเลยนะทีนี้ จะเดินกินแล้ว
มายองเนสนะคะ
ไม่ใส่ถุงแล้วค่ะ
แล้วก็ออริกา
เอาเลยเนาะ
ค่ะ
โน่ กินเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงแล้วค่ะ
จะกินเลย
แล้วก็ใส่หอมเจียว แล้วก็จบ
<laughs> เบียร์นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กินเลยค่ะ ไม่ใส่ถุงค่ะ
ไม่ใส่ถุงค่ะจะเดินกินเลยค่ะ
กินเลยค่ะไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
จะกินเลยค่ะ
อร่อยไหม เดี๋ยวของหนูแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ไหนอะของหนูว่าได้ยัง
ได้แล้วไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
<laughs> ได้แล้วค่ะ กินกันเลย นะ แสงมันไม่ค่อยได้เลย อร่อยนะ อร่อย อร่อย เดินกินเดิน
ขนมไทย
พิซซ่าเวียดนาม
เวียดนาม
45 บาทค่ะ บรรยากาศ
ได้ไหมพี่แอน
ตักได้เลยตามใจชอบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอ ว ขนมจีนเรนูค่ะบุฟเฟ่โอ้ย
ไข่ก็มีนะคะ รับไข่เพิ่มหรือเปล่าไข่
ไข่ปิ้งเหรอคะ
ไข่ต้ม
ต้ม
ไข่ต้ม
รับไข่เพิ่มไหมคะ ไข่ปิ้ง
หนูไม่เอาไข่
ไม่เอาไข่ถ้าไข่ปิ้งโอเคอยู่
อ๋อ ไข่ต้ม
<laughs> อร่อยไหมคะ ผมนัว
อร่อยค่ะผงนัวนะคะ
ไหนดูสิ
กินเสร็จเราไปดูหนังต่อหนังฉายกี่โมงไม่รู้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เริ่ม เดี๋ยวเพื่อนจะเดินมาบอก
อ๋อ เพิ่นจะประกาศใช่ไหม
ค่ะ ก็เห็นเมื่อวานก็เดินมาประกาศ เพราะว่าฝน
อืมอืม
พอฝนหยุดก็เดินมาบอก
อ่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่
งั้นเรากินรอหนังฉาย <laughs>
รอนะรอนะ ขายเพจร้านไอติม
นุ่ม
เส้นเป็นยังไงบ้างคะ
นุ่ม นี่คือขนาดเอาเส้นแห้งมาต้ม
เส้นแห้งต้มค่ะ แล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็น เพื่อไม่ให้เส้นเละ ค่ะ
ปลาหมึกบดในตำนาน ตอนนี้เราก็จะพาไปดูหนังกลางแปลงนะคะ นี่เขาฉายแล้วเขาฉายแล้ว
มีเก้าอี้นั่งดูด้วยเหรอพี่แอน
มีเก้าอี้แต่เก้าอี้ไม่พอ มีที่ว่างไหม ตรงนี้นั่งได้ไหม
ใช่ นั่นน่ะ
อะไร นั่งได้เหรอ
นั่งได้ไหม นั่งเลยนั่งเลยแม่นั่งเลยเออนั่งเลยนั่งเลย
น่าจะได้มั้ง
เออนี่คุณ บัดซบจริง
แม่นั่งตรงโน้น
มันโยนลงน้ำซะแล้วสิ
หนูนั่งตรงนี้
เจ็บใจนะ ต้องช่วยกันจับให้ได้คุณโน่นโน่นไปโน่นนะ
ใครนะช่างใจร้ายจะจับคนสวยอย่างเธอได้ลงคลอง ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ที่ไหนคนสวยต้อง ไม่ต้องกลัวฉันจะช่วยมานี่สิปีนขึ้นแบบนั้นเนี่ย แต่ว่า ทนเหม็นหน่อยนะแต่ว่ารับรองว่าปลอดภัยแน่ไป เร็วๆครับแต่ทนเหม็นหน่อยนะเดี๋ยวจะหาไปบอกไอ้นี่เหม็น
โน่นนะโน่นนะนั่นนั่นนั่น แบบผมดูกำแพงแล้วนะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเชิญน้องพี่เอาขยะมาใส่มาเท ทุกเช้าผมเฝ้ารอนเร
มาทางนี้นี่นะ
เพื่อมาเก็บขยะจะเอาชนะความสกปรก ตันเตตาตาดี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  แกกับใคร
ก็แกก็ลือนั่นนะ
เสียใจหนู ถ้าพูดกับผมราษฎรคนหนึ่งซึ่งเสียภาษีโดยไม่ขาดแบบนี้แล้วก็ ผมไม่ยอมพูดด้วย นี่เลยนะ ตำรวจ ผู้อ้างตัวเองว่ารับใช้ประชาชนเจรจาหาเข้าหูคนไหม
ขออภัยนะครับท่านประชาชนที่รัก ท่านน่ะลากราชรถขยะคันงามอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหมครับ
เห็นทีจะใช่
คือว่ามีคนร้ายคนหนึ่งวิ่งราวผ่านมาทางนี้ครับ
วิ่งราวอะไรไม่ทราบ
ข้าวเหนียวหมูแดง2 ห่อ ฉันซื้อจะไปให้หมาที่บ้านกิน
<laughs> เสียงหาย
มา โยนลงไปในน้ำทิพย์
ถ้าผมบอกว่า ไม่เห็นล่ะ
พูดอย่างนี้ก็แปลว่าเห็นนะสิ อย่าโกหกเจ้าหน้าที่นะ
อย่าคูเพื่อนบริษอย่าคูคนอย่างผม ก่อนอื่นตามลักษณะกฎหมายจะต้องสันนิษฐานว่าทุกคนบริสุทธิ์ แล้วนี่อะไร จะมาเอาเข้าตารางกันซะเรื่อย
ไม่เอาหน้า อย่าโยเยโยกเยกนะ
ก็อย่าเก่งมาเลยกับผมสิผมเราจะบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย วิ่งหายไปทางโน้นน่ะ แต่ว่า คุยการตาม ป่านนี้คงวิ่งไปลิฟต์แล้วล่ะ อันที่จริงน่ะท่านควรจะเห็นใจเขาเพราะอย่างน้อย เขาคงหิว และเขาก็ไม่ได้แย่งอาหารของท่านเป็นแต่เพียงแย่งอาหารสุนัขของท่านเท่านั้นน่ะ ท่านเองก็มีลักษณะเป็นผู้ดีมีเงิน แต่ผมคิดว่า ความเป็นผู้ดีของคนเราเนี่ยอยู่ที่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตาการุณต่อเพื่อนมนุษย์ ถ้าคนมีเงินขาดความดีนี่สิ ย่อมจะไม่ใช่ผู้ดีมีเงินแต่กลายเป็นขี้ข้ามีเงินไป
ตกลงคุณชูวิทย์
ไปเชิญข้างหลัง ระวังนะ เอาหุย เล่หุย นี่ทำเนียบช้ำชอบ หากว่าไม่ระวังจะต้องชอบช้ำรู้ไหม <laughs> เป็นไงมั่งเนี่ยวิมานของฉันล่ะ ถ้าพ่อทำอะไรไม่ขออนุญาตจะต้องชอกช้ำ นั่งนี่แล้วกันนะมา
ไม่กล้านั่ง
นั่งสิอ้าว ทำไมล่ะ
ไม่กล้านั่ง
ฉันนั่งได้ไหม
ทำไมฉันรับรองว่าปลอดภัยแน่แหละ
แน่หรือไม่มีอันตราย
โธ่จะมีอันตรายได้ไงนะ ก็ในเมื่อ นอนฉันก็นอนตัวนี้แหละ รับแขกกับตัวนี้กินข้าวกับที่เนี่ย นั่ง เจ็บเลย
ประสาถึงใครจะว่า ช่างใคร
เราร่วมเรารักกันมาถึงใครอิจฉาช่างเป็นไร เราแสนจนคนแค้นเหลือดี
แสนจนคนแค้นเหลือดี จนหรือมีพี่กลัวฉันใด
จนหรือมีพี่กลัวฉันใด กลัวน้องตรมคืนคมหรือไท
กลัวน้องตรมคืนคมหรือไทยกลัวน้องใหญ่ไม่เคยคิดเลย
กลัวน้องใหญ่ไม่เคยคิดเลยโอ้ใจเจ้างามล้ำเหลือจะเอ่ย
เราจนแต่เงินนะพี่ เอ๋ย ใช่ น้องเคยมนดวงใจ
ชื่นใจพี่จริง
นี่ทิ้งพี่ไป
เราจนแต่เงินนะ ชื่นใจ
แต่ รักเราไม่เคยจน
เถิบมาสิเธอ
แน่เออที่กล
กอดกันแก้จน
แน่สนแล้วไง
พี่กอดเธอสักนิดเป็นไร
ช่างไม่ละอายแก่ใจ
จะต้องอายใครใคร
เพราะรักเราไม่ ยากจน
ฉันเดินหาซะแทบอ่อนใจนะ ว่าไงวะ
ไม่ทราบครับ
เออถามใครใครก็ไม่รู้จักฉัน ถ้าจะถูกหลอกซะแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ลาแล้วนะพ่อนะ
แต่มันมืด มันถ่ายรูปแล้วมันออกมามืด
หนังยังไม่จบนะคะ แต่ว่ามันดึกแล้วเราก็ต้องกลับบ้านนะคะ ดูหนังสนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> สนุกมากไม่อยากกลับเลยอะแต่มันดึกแล้วอะค่ะทุกคน <laughs> เป็นก็
ในรอบกี่สิบปีนี้ที่ไม่ได้ดูหนังกลางแป้ลง
เนาะ โอ ยอย่าว่า10เลยค่ะ
<chuckles>
เรียกได้ว่า30อัพอะ 30 ขึ้นอะไม่ได้ดูหนังกลางแปลงแบบนี้โอ้โฮสนุกค่ะสนุกมาก
เนาะ <chuckles>
ไม่อยากกลับเลย <laughs>
แต่ดึกแล้ว
ดึกแล้วนะคะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กลับบ้านไปนอนนะคะทุกคน นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>
เราควร